ครับ สวัสดีพวกคณะผู้บริหารสมาชิกสภา และที่กำลังเดินทางกำลังจะก้าวมาถึงนะครับ ท่านไปรษณีย์ประปา <laughs> สาขาท่าอิฐ <laughs> เดินทางมาถึงพอดีนะครับพวกเราชาวเทศบาลอันเป็นที่รักยิ่งของคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาทุกคนยกเว้นสมศักดิ์บำรุงผล นะพวกเองรักมากใช่ไหมสมศักดิ์เนี่ย <laughs> รักเหลือเกินโดยเฉพาะแย้ม <laughs> นะครับวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับคือวันสงกรานต์นะครับก็พวกเราชาวเทศบาลก็ถือเป็นประเพณีสำคัญอีกงานหนึ่งนะที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกันจัดขึ้นมานะครับโดยได้รับความร่วมมือกับพวกเราทุกคนตลอดจนคณะกรรมการชุมชนทุกชุมชนนะครับที่มีส่วนร่วมในการผลักดันทุกโครงการครับวันนี้ก็ได้เลิกแล้วครับกับผมขอเปิดโครงการวันปีใหม่ไทยประจำปี 2559 ณ บัดนี้ครับ ช้าจับภาพทำไม่ทัน
ค่ะขณะนี้นะคะท่านนายกของเรานะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภานะคะก็ ส่งน้ำหลวงพ่อใหญ่นะคะ พระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพบูชานะคะของตำบลไทรม้าของเรานะคะ
ว่าไหว้พระพระหายไปไหน
ค่ะหลังจากนั้นนะคะต่อไปท่านนายกและคณะผู้บริหารนะคะจะไปไหว้ที่ศาลนะคะเดี๋ยวเราตามไปเลยนะคะตามท่านนายกท่านคณะผู้บริหารนะคะท่านสมาชิกสภานะคะด้วยการที่ไหว้นมัสการนะคะหลวงพ่อใหญ่
ใช่ค่ะ
พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในตำบลไทรม้าของเรานะคะเป็นที่เคารพบูชาท่านมีมา700กว่าปีแล้วนะคะหลังจากนั้นไหว้หลวงพ่อใหญ่เรียบร้อยค่ะเราไปไหว้ที่ศาลกันนะคะ
เทศบาลตำบลไทรม้าทุกคนนะคะได้รดน้ำขอพรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะในเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ ค่ะต้องขอความร่วมมือพนักงานเทศบาลตำบลไทรม้าทุกท่านด้วยนะคะให้พร้อมเพรียงกันในเวลาบ่าย 2วันนี้เป็นการอนุรักษ์ไทยอย่างหนึ่งนะคะ
มันไปไหวนะ ไปไหน อย่าคิดจะอยู่ดี ขอใหญ่ของจ้า ไปเว้ยแจ๋วแจ๋ว ไปเวลาจะได้ สองวันตอนดึกกันเลย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะขบวนรถบุปชาตินะคะประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่ของเทศบาลตำบลไทรม้าค่ะได้เริ่มออกเคลื่อนขบวนแล้วนะคะค่ะท่านใดนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะ
มาเรามารักกันไหม มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้ไม่ทุกเวลา
วันนี้เทศบาลตำบลไทรม้าได้จัดงานประเพณีสงกรานต์นะคะสำหรับในช่วงนี้มีขบวนรถบุปชาติประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันสรงน้ำพระนะคะและร่วมบุญด้วยกันท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะออกมานะคะโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะท่านใดที่ต้องการจะสรงน้ำพระแล้วก็ต้องการทำบุญร่วมกับเทศบาลตำบลไทรม้าค่ะ
หน้าผาก บวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟสแลนเดอร์นะโอ้โหเซ็กซี่น่าสนสิ ที่คอ เชฟ ไม่ละไม่ละนักเรานักเรา รีบมาสู่ขอ บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจากความรักคนไม่นานอ้อมแขนมีคนเราเขาไม่มา ขออภัย ของที่ไม่ตั้งแต่ชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจาก ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมก็ทำให้นอนช้ำใจ โดนผู้ยีและผู้ยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เคยอกหักจากความรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอเขาไปกัน ขออภัย เขาใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
นี่ข้าวสวยร้อนๆอาหารอันอร่อยปลาดีนี่เดี๋ยวเราได้ทำการถวายเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ โอ้ทีมงานหมู่สามป้าแต๋วนะฮะ วัดเพลง14นะครับบ่าย2 โมงครับนี่วัดเพลงนะครับวัดสมใต้ตรงกันครับวัดเพลงวัดสมใต้ตรงกันนะครับ นะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบก่อนพวกเรา ได้มาทำการถวายพระป่า ซึ่งเป็นพระป่าสามัคคีที่เราได้ร่วมจิตร่วมใจ นะครับทำบุญทำกุศลกันในวันนี้วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าแรงศรัทธาจากพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับร่วมบริจาคทุนทรัพย์นะครับเป็นกองพระป่าสามัคคีที่ทางเทศบาลเราจัดถวายวัดเพลงวันนี้นะครับ เราได้รวบรวมนะครับนับยอดเงินทั้งหมดนะครับเป็นยอดเงินทั้งหมด 9,999 บาทนะครับขอเสียงตบมือนิดนึงฮะนี่นะครับนี่คือแรงศรัทธาของพวกเรานะครับที่ร่วมกันทำบุญกันคนเล็กละน้อยนะครับถวายเป็นพระป่าไปเลยนะฮะเป็นพระป่ากับวัดเพลงไปเลยนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเราได้กล่าวคำถวายพระป่านะครับและให้การพระนามคุณเจ้า ท่านเจ้าว่าพระครูสักการะประสิทธิ์นะครับได้ ชักพระป่านะครับและพวกเราก็ได้มาตรวจน้ำรับพรกันนะครับ
ตั้งใจครับ ถวายพระป่าพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ปังสกุจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุจีวรานิ สัปริวารานิ
ปริวารานิ
ปฏิกันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่า
ผ้าป่า
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ทุติยมปินะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตังทิยัมปินะโมตัสสะ
เดี๋ยวท่านที่เพิ่งมาถึงนะคะนั่งรอกันก่อนได้เลยท่านที่มารับแว่นนะคะนั่งรอที่เก้าอี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะทยอยเรียกทีละแถวเข้ามารับแว่นนะคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวเขาเรียกตามแถว
ตอนนี้เรากำลังเรียกแถวถึงแถวไหนแล้วเอ่ย ท่านที่มารับแว่นบริเวณตรงโต๊ะแล้วนะคะเปิดกล่องเลยค่ะลองสวมแว่นดูเลยนะคะ ลองเช็คดูเลยว่าใช่สายตาของเราหรือไม่นะคะ
ครับตอนนี้ท่านนายกได้สักการะนะครับขอพรบารมีหลวงพ่อใหญ่หรือสงน้ำหลวงพ่อใหญ่จำลองนะครับตอนนี้ต่อด้วยพระสงฆ์นะครับตอนนี้ เชิญครับท่านประธานสภาท่านสมาชิกท่านรองนายกนะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่นั่งเก้าอี้สีส้มไม่ต้องลุกไปไหนนะครับนั่งปกติเลยเดี๋ยวท่านนายกเขาส่งน้ำพระเสร็จแล้วเขาจะต่อด้วยรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับบรรยากาศการสงกรานต์เริ่มแล้วนะครับเข้าสู่ขั้นตอนการสรงน้ำพระนี่ ในเทศกาลงานสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะครับนำโดยท่านนายกท่านประธานวุฒิท่านรองชัยยศสิงห์แป้นท่านเลขาอุกิจเสือพลายท่านสทมารัตเกิดแสงท่านสทนรินทร์บุญธรรมท่านสทจิรศักดิ์ติรัตน์สิทธิกุล ท่านรองพานุบูรสุรพงศ์ นะครับ เริ่มนะครับท่านนายกก็ตอนนี้ก็รดน้ำ ดำหัวโบราณเขาเรียกรดน้ำดำหัว เอาละครับเชิญนะครับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานด้วยเชิญเลยครับ มาส่งน้ำพระกันเร็ว ใครส่งน้ำพระสงกรานต์วันนี้วันแรกได้จะได้อานิสงส์สูง นะ ใครส่งน้ำพระวันนี้วันแรกเลยนะครับประเพณีสงกรานต์ได้เนี่ยถือว่าได้บุญสูงเลยครับเพราะถือว่าเราส่งแล้ว
ในลำดับนี้นะคะก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเลยนะคะลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านสมศักดิ์บำรุงผลปลัดเทศบาลตำบลไทรม้ากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการและขอเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโครธรนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้ากล่าวเปิดงานประเพณีสงกรานต์สร้างความรักความสามัคคีคนไทรม้าประจำปี 2559 ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธร กับผม ในนามของคณะผู้จัด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการปรองดองสมานฉันท์เทศบาลตำบลไทรม้า ประจำปีงบประมาณ 2559 ในวันนี้ จากสถานการณ์บ้านเมือง ในห้วงที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบปัญหามากมาย ประกอบกับการกระทำผิดกฎหมาย ปัญหาอาชญากรรม การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การระบาดของยาเสพติด และอบายมุข การแตกแยกทางความคิด การเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม และมีการจาบจ้วงดูหมิ่นสถาบันหลักของชาติ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ ล้วนเกิดจากการขาดสติ จิตสำนึก ศีลธรรม และคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ความปลอดภัย ในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธร ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ได้กล่าวเปิดโครงการสมานฉันท์เทศบาลตำบลไทรม้า ประจำปีงบประมาณ 2559 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านคณะผู้บริหาร ท่านสมาชิกสภา ท่านกรรมการชุมชน กลุ่มสตรี กลุ่มอสม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง พี่น้องประชาชนชาวไทรม้า ที่ได้มาพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการปรองดองสมานฉันท์ของเทศบาลตำบลไทรม้าประจำปี 2559 ในวันนี้ ในการจัดงานครั้งนี้เราได้มุ่งเน้นให้ชุมชนทุกชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของท้องถิ่น ไม่ให้สูญหายไปจากสังคมไทย รวมถึงให้เกิดความรักความผูกพันด้านความสามัคคีระหว่างเทศบาลและชุมชน อันนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการปรองดองสมานฉันท์เทศบาลตำบลไทรม้าประจำปี 2559 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการเปิดงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ล้อมวงกันเลยนะคะเพื่อรำวงย้อนยุคค่ะและขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านล่างเวทีขึ้นด้านบนเวทีเพื่อสนุกสนานร่วมกันได้เลย
ขอเรียนเชิญทุกท่านล้อมวงกันเลยค่ะ ใช่ค่ะขอเรียนเชิญ ล้อมวง ทางด้านบนเวทีเลยค่ะนางรำจากเทศบาลตำบลไทรม้านะคะนางรำตัวแทนกรรมการชุมชนหรือท่านประชาชนที่เข้าร่วมงานในปีนี้ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะกองคลังนะคะสปค่ะบริการคลังนะคะ เชิญเลยค่ะสวัสดิการนะคะส่งตัวแทนขึ้นเวทีมาเลยค่ะเรามาร่วมรำวงย้อนยุคนะคะเพื่อเป็นการเปิดงานสงกรานต์บ้านเราไทรม้ารักสามัคคีในปี 2559 ค่ะ
ชีวิตชีวา
เรียนเชิญเลยนะคะท่านจะปล่อยของท่านเรียนเชิญทางด้านบนเวทีตอนนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ขอเชิญคุณครูนะคะหรือว่าพนักงานเทศบาลทุกคนทางด้านบนเวทีเลย น้องเก่งน้องเก่งขึ้นเวทีไหมคะ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่น เตียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราน้อยก็เกลียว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 ลมดอกเอ้ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนใจลมชม นางฟ้าหน้าชมมันสวยจริงสวยสม สบาย
<laughs>
นายกขึ้นมาแล้วช่วงนี้ โอ้แต่เขาใส่แดง แต่เขาใส่ลายดาวที่นายเราหลับชาย รำคู่นี้แล้วก็ประเมืองเดียว ลายเดียว ลูกหน้าเดียวแล้วก็พอแล้วคู่รา ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับคนใต้ใจ เมื่อพี่มาเวียงเมืองเมืองแม่ความอ่อนใจมาด่วนร้อน อ่อนจะร้อนใจ ไม่ได้ ไม่ได้ คนตาเราจะร้องไห้ น้อย ใจน้อย ตัวพี่เคยน้อยใจน้อยน้องพี่รักกันเอาที